สวัสดีครับพบพ้อกันกับผมพายุเขยผู้ไทยเขาวงอีกเส้นเคยครับกับวิถีควายของคนเลี้ยงควายครับพี่น้องครับ อ่ะมื้อนี้ก็ฮอดช่วงตอนค่ำยามแลงครับ หลังจากที่เล็มหญ้ามาแล้วนะครับ ก็เอาควายเข้าคอกนะครับ เอาเฟืองให้ ครับนะมื้อนี้ก็ ส่งๆคือฝนสิตกลมกำลังมาพี่น้องลมกำลังมา เอาเฟืองให้กินพุ่นนะ นะกินกินเฮา กินมันอิ่ม พุ่นนะ ตามวิธีของคนเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะ คอกกับเฮากะแล้วพี่น้องโอ้บืนเอาเฮ็ดเอาผู้เดียว <laughs> ฮะได้มองอยู่มองเศร้าแล้วนะครับมองอยู่มองเศร้าแล้วกะ สำบายดอกพี่น้องอ่าฝนตกฝนลง เอาเข้าคอก ไปทุลงทุละเอาเข้าคอกเอาหญ้าเฟืองให้กะแล้วมามีน้ำมีหยัง กินเรียบร้อยนะครับ พี่น้องนี่เสร็จเรียบร้อย มา เบิ่ง ฝนสะลงเอากินกิน ให้มันลงโลดราคาควาย สู้ต่อไปสู้คือเก่า เด้อพี่น้องเด้อ สู้สู้สู้ไปนำกันครับพี่น้อง อืม แหงถือปันไดแหงกดกันคักราคาก็ได้ อืมบ่แม่นว่านี่เด้พี่น้อง บ่แม่นว่า ไอ้ มันอันนี้เด้อืมลางคนก็เอาไปเออมาซื้อนำเฮาว่าควายถูกซื้อไปแล้วก็ไปขายแพงๆ เออโพดขายแล้วบัดทีนี้อ่ามาซื้อนำเฮาแล้วว่าเอ้ยควายลงจังซั่นจังซี่อืม เอาไปก็เอาไปบ่ได้โหนซื้อนำเฮาหมื่นเดียวไปขายสองหมื่น สองหมื่นห้า เออเห็นหลายหม่องหลายบ่อนเนาะพี่น้องเนาะเออนี่ละ ผู้เลี้ยงมาปีสองปีสามปีได้หมื่นเดียวเออเขามาซื้อเอามือเดียวไปขายเขาได้กำไร เป็นหมื่นสองหมื่นอืม ตายถึงตัวผู้เลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ เออเฮ็ดจังไดสู้เอาพี่น้องสู้ไปสู้ต่อไป อืมเฮ็ดจังไดเนาะฮอดยามขาย มันได้จำเป็นขายกะบ่ว่ากันล่ะพี่น้องอ่าถือกฎ ที่ตวนพี่ที่ตวนน้องที่ตวนเจ้าของคือกันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เออ มึงแน่ พุ่นน่ะ มาให้ตัวละห้าพันจังได พุ่น โอ้ยอันนี้กันโพดบาทไปโพดขายเลย ขายหมื่นสองหมื่น เออซื้อน้ำเฮาไป สี่ห้าพัน อย่างไรก็หมื่นเนาะพี่น้องเนาะ จักสิเฮ็ดจังไดจักสิว่าจังไดทู้ นายนายนาย อืม เฮาเลี้ยงมาปีสองปีขายได้หมื่นหนึ่ง เขาเอาไปมื้อเดียวได้กำไร หมื่นห้า เป็นไปจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเอ้ามันจังไดก็ได้ครับพี่น้องอดเอาสู้เอาเอากินกินโบอิง กินแซ่บๆเฮา อืม บ่ได้ขายก็อยู่นี่ละเฮา สู้ต่อไปเออ เอาเอาไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง อืม เอาไว้ซ้ำนี่ละ อยากเว้าซื่อๆล่ะมื้อนี้ <laughs> เอาให้กำลังใจสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะสู้ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เออสู้ต่อไปวิถีควายควายของคนเลี้ยงควายผมพายุเขยภูไทเขาวงมื้อนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอพูดและกันสวัสดีครับผม